Hisense. Life reimagined.
สวัสดีครับทุกคนครับในคลิปนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการใช้งานรีโมทที่ใช้กับแอร์ติดผนังกันครับซึ่งรีโมทแบบนี้ครับเราสามารถใช้กับแอร์ได้หลายรุ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น ที ยู Series เค บี Series หรือว่ารุ่นอื่นที่จำหน่ายในท้องตลาดณตอนนี้ครับจุดแรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือปุ่ม on off หรือว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องนึงครับหลังจากที่เรากดเปิดเครื่องเนี่ยเครื่องก็จะเริ่มทำงานและตัวเลขที่โชว์ที่หน้าจอตัวเครื่องนะครับก็คือตัวเลขบอกอุณหภูมิซึ่งตรงกันกับตัวเลขที่เราตั้งค่าไว้ที่ตัวรีโมทครับถัดไปก็จะเป็นปุ่มเลือกโหมดการทำงานนะครับสัญลักษณ์ที่โชว์ที่หน้าจอรีโมทตอนนี้นะครับก็จะเป็นโหมด cool หรือว่าโหมดทำความเย็นเมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโหมดลดความชื้นถัดไปก็จะเป็นโหมดพัดลมถัดไปก็จะเป็นโหมดทำความร้อนนะครับซึ่งโหมดทำความร้อนเนี่ยเรายังไม่รองรับสำหรับรุ่นที่ขายในปัจจุบันนะครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะกลับมาที่โหมด cool เหมือนเดิมถัดไปก็จะเป็นปุ่มเลือกระดับความแรงของพัดลมนะครับก็จะมีระดับสูงสุดครับระดับสูงระดับปานกลางระดับต่ำระดับต่ำที่สุดแล้วก็สุดท้ายครับระดับแบบอัตโนมัติครับปุ่มลูกศรด้านขวามือนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับระดับอุณหภูมิครับถ้าเรากดลูกศรขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิแต่ถ้าเรากดลูกศรลงก็จะเป็นการลดอุณหภูมินั่นเองครับปุ่มปรับบานสวิงขึ้นลงครับเราสามารถเลือกได้สองแบบนะครับก็คือแบบอัตโนมัติอย่างที่เราเห็นในคลิปเลยครับแล้วก็ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นการล็อกตำแหน่งของบานสวิงครับผมปุ่ม Sleep หรือว่าโหมดนอนหลับเราสามารถเลือกได้สี่แบบตามใจชอบเลยครับซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าการทำงานที่แตกต่างกันครับปุ่มซูเปอร์หรือว่าโหมดเร่งทำความเย็นครับในโหมดนี้ครับเครื่องจะกำหนดอุณหภูมิไว้ที่ สิบหก องศาครับก็จะส่งผลทำให้อุณหภูมิภายในห้องของเราเนี่ยเย็นเร็วมากขึ้นเองครับ ปุ่มปรับบานสวิงซ้ายขวา แอร์เรายังไม่รองรับนะครับ และตอนนี้ครับเรารองรับแค่การปรับบานสวิงขึ้นลงเท่านั้นครับ ฟังก์ชัน iFeel เป็นฟังก์ชันที่ทำให้อุณหภูมิรอบๆตัวรีโมทเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ โดยจะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิที่ตัวรีโมททำงานร่วมกับตัวเซ็นเซอร์ที่ตัวเครื่องครับ จากคลิปนะครับ เราจะเห็นว่าที่หน้าจอรีโมทจะโชว์ ยี่สิบห้า องศา ตัวเลข ยี่สิบห้า องศานี้ก็จะเป็นอุณหภูมิรอบๆที่ตัวรีโมทนะครับ และสมมุติว่าเราตั้งค่าอุณหภูมิที่ตัวเครื่องไว้ที่ ยี่สิบสาม องศา เครื่องก็จะทำความเย็นไปจนกว่าอุณหภูมิที่ตัวรีโมทได้ ยี่สิบสาม องศาเช่นกันครับ ปุ่ม Dimmer มีไว้ปิดไฟหน้าจอที่ตัวเครื่องครับ ในเวลาตอนกลางคืนครับ แสงจะได้ไม่ไปรบกวนเราในเวลาที่เรานอนหลับนั่นเองครับ ปุ่ม Timer On หรือว่าปุ่มตั้งเวลาเปิดเครื่องครับ ถ้าเรากดปุ่มตัวเลขเวลาจะกระพริบ หากเรากดลูกศรขึ้น ก็จะเป็นการเพิ่มเวลา ลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเวลานะครับ ถ้าเรากดปุ่มทีละครั้งทีละครั้งเนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนหลักนาที แต่ถ้าเรากดแช่ครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนหลักชั่วโมงครับ ถ้าเรากดปุ่มลงก็จะเป็นการลดเวลา ลักษณะการเปลี่ยนแปลงก็เป็นลักษณะเดียวกันเลยครับ เมื่อเราได้เวลาที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มากดปุ่ม Timer On เพื่อยืนยันเวลา แล้วจะมีคำว่า On โชว์ที่ตัวรีโมท เวลาที่ผมตั้งเวลาเปิดนะครับ ก็คือ สามนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับ ก็กดปุ่ม Timer On อีกครั้งหนึ่ง คำว่า On ก็จะหายไปจากหน้าจอรีโมทครับ ปุ่ม Timer Off หรือว่าปุ่มตั้งเวลาปิดเครื่องครับ ลักษณะวิธีการตั้งค่าเวลานะครับ ก็จะเหมือนกับการตั้งค่าเวลาเปิดเครื่องที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่เลยครับ ปุ่ม Clock เอาไว้ตั้งค่าเวลาของนาฬิกาให้เป็นเวลาปัจจุบันครับ วิธีการตั้งค่าเวลาก็คล้ายๆกับการตั้งเวลาเปิดปิดเลยครับ ในตัวอย่างที่หน้าจอรีโมทนะครับ ผมจะตั้งเวลาไว้ที่ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีครับ หรือว่าบ่ายสามสี่สิบนาทีนี่เองครับ ปุ่ม Smart ถ้าเรากดปุ่มนี้หนึ่งครั้งครับ เครื่องจะเลือกโหมดการทำงานให้เราอัตโนมัติเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ถ้าอุณหภูมิภายในห้อง ยี่สิบสาม องศาหรือต่ำกว่า เครื่องจะกำหนดให้อยู่ในโหมดพัดลมเท่านั้นครับ แต่ถ้าเรากดปุ่ม Smart ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วปล่อยมือในขณะที่เครื่องปิดอยู่นะครับ ก็จะเข้าฟังก์ชันล้างแผงเย็นด้วยตัวเองครับ ระยะเวลาในการล้างก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาที หรือขึ้นอยู่กับอุณหภูมิณตอนนั้นครับ ปุ่ม Quiet หรือว่าโหมดเงียบ เมื่อเรากดปุ่มนี้ครับ เสียงการทำงานของเครื่องก็จะเบาลง ถ้าเราสังเกตที่ตัวรีโมทนะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์โหมดเงียบขึ้นมานะครับ แล้วก็ข้างๆสัญลักษณ์โหมดเงียบด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะแสดงสถานะของพัดลมเป็นระดับที่ต่ำที่สุดครับ ปุ่ม Eco ถ้าเรากดปุ่มนี้ เครื่องก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน ก็จะทำให้เราประหยัดค่าไฟเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ และเมื่อเรากดปุ่มปิดเครื่อง ไฟแสดงอุณหภูมิก็จะดับลง แต่ว่าพัดลมครับยังทำงานต่อเนื่องอีก สามสิบ วินาที เมื่อครบ สามสิบ วินาที พัดลมก็จะหยุดทำงาน และบานสวิงครับก็จะค่อยปิดพับเข้าไปครับ รีโมทของเราถ้าเรากดปุ่มพื้นหลังของรีโมทก็จะเปล่งแสงนะครับ ทำให้ง่ายต่อการใช้งานในพื้นที่ที่มีแสงน้อยนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการใช้งานรีโมทไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งาน ก็สามารถศึกษาจากคู่มือการใช้งานรีโมทได้นะครับ และในคลิปหน้าครับ ผมก็จะมาอธิบายวิธีการใช้งานรีโมทอีกแบบหนึ่งให้ทุกคนทราบครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ